เทคนิคการย้าย ตัว CANVA มาสู่ CANVA Pro นะครับ อันดับแรกท่านก็ต้องเข้าไปที่ CANVA Pro สังเกตนะครับ จะมีคำว่า Pro ตรงนี้นะครับ ที่ท่านซื้อไว้ นะ ถ้าเกิดมันขึ้นว่าฟรีเนี่ยไม่ใช่นะครับ หรือขึ้นว่าการศึกษานี่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นว่า Pro นะครับ CANVA Pro เราจะย้ายจากอีก Account หนึ่งนะครับ คุณก็ต้องเข้าไปที่ Pro 1 Account นะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ Pro 1 Account นะครับ แล้วก็เปิดอีกเว็บเบราว์เซอร์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้ Microsoft Edge เข้า Account เดียวกันแต่เป็นตัวฟรีนะครับตัวฟรีตัวที่เราจะถ่ายโอนข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายโอนข้อมูลมานะครับ สมมติยกตัวอย่างมาสักหนึ่งไฟล์นะครับ สมมติไฟล์นี้นะครับ อาจารย์ก็ไปที่ไฟล์ต้นฉบับ 87 ไฟล์นะครับ คลิกไปที่ปุ่ม 3 ปุ่ม เลือกคำสั่งแชร์นะครับ ปุ่ม 3 ปุ่มด้านหลังนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับใหม่นะฮะบางท่านมองตามไม่ทัน โอเค คลิกออกตรงปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ช้านิดนึงนะครับ กดแชร์ รอนิดนึงนะครับ แล้วก็กดไปที่จาก เฉพาะคนที่เพิ่มเท่านั้นมาเปลี่ยนเป็นทุกคนมีลิงก์ มันจะหมุนนิดนึงจนขึ้นข้างบนนี้นะครับรอสักครู่นะ มาแล้วนะครับ อัปเดตแล้วก็ Copy link นะครับ คลิกไปที่เว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว Pro แล้วกด Ctrl V วางเลยครับ รอสักครู่จนตัวนี้ขึ้นเป็นไอคอนของเราที่เป็นตัว Pro นะครับ back กลับไปที่หน้าหลัก ตอนนี้ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ตัวสำเนานะครับ ตัวนี้ตัวสำเนาเห็นไหมฮะ จะไม่มีคำว่าลบ แต่ตัวจริงเนี่ยอย่างไฟล์เนี่ยสามารถย้ายไปถังขยะได้เห็นไหมเนี่ยเห็นความแตกต่างนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ Copy ตัวนี้ นะครับ87 หน้าเท่ากัน ใช้กดปุ่ม 3 ปุ่มทำสำเนา โอเคนะคราวนี้เราจะลบตัวนี้ออกยังไง เพราะว่ามันลบไม่ได้แต่ตัวนี้ลบได้เห็นไหมตัวที่สำเนาลบได้เป็นตัวจริงในเครื่องเราแล้วในตัว Account เราแล้ว เราก็ไปลบออกโดยปุ่มเบราว์เซอร์เดิม อาจารย์จะค้างไว้อยู่เห็นไหมครับ ไม่ลบออก เราก็คลิกไปที่เลิกโอนลิงก์นะครับ เอาเฉพาะคุณเท่านั้น จนขึ้นตรงนี้เห็นไหมอัปเดตเปลี่ยนแปลงคือจบ แล้วก็ปิดไป แค่นี้เอง มาแล้วหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วเราสามารถ refresh ดูได้นะครับ refresh ดูได้โดยคลิก canva.com นะมันก็จะเหลือ สัญลักษณ์เดียวแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสำเนา RA 1 87 หน้า แต่นี่ RA 2 นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวทำให้ดูอีกไฟล์หนึ่งนะครับ สมมติ ไฟล์ถัดมา PRA นะครับ ตัวนี้ 70 ไฟล์ 70 หน้า คลิก 3 ปุ่ม แชร์ เลือกบรรทัดนี้ให้เป็นคุดคนที่มีลิงก์ copy นะครับ แล้วไปวางที่ address URL รอจนรูปขึ้น รอจนมันโหลดรูปขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ back กลับมาด้วยหน้าหลัก หน้าหลักก็เลื่อนลงมาที่ดีไซน์ล่าสุดเนี่ยเห็นไหม ยังไม่มีขึ้นคำว่าสำเนานะครับ แล้วก็สำเนา แล้วเราก็ไปเอารูปออก คราวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแก้ได้นะครับ คลิกที่ดินสอเนี่ยนะก็แก้ชื่อได้ เอาตัวคำว่าสำเนาออกได้เลย แต่ตอนนี้อาจารย์ยังไม่เอาออกนะครับ มาคราวนี้เราก็ไปปลด ลิงก์เดิมที่เบราว์เซอร์ตัวเดิมนะครับ ขยับมา ให้มันขึ้นอัปเดตการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ คราวนี้ถ้าเรา refresh ตัวเนี้ยมันจะหายไปละ ตัวที่ถูกดึงมาเป็นตัวสำเนานะครับ จะหายไป นี่คือการ Copy ข้าม Account นะครับ ไป Account เดียวกันแต่คนละ ลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าคุณจะแก้ก็ edit ได้เลย แล้วเอาคำว่าสำเนาเนี่ยออกนะ ได้นะครับ ใช้ได้ปกติ โอเคนะครับ